ซื้อทองเก็บไว้ นะครับอ่าซื้อทองเก็บไว้ที่เขาเห็นว่าหนักๆเงินมันไม่หนักหรอกครับ ทองมันหนัก นะครับเขาให้กันเป็นทองนะครับ ที่ว่าอยู่ในกระเป๋าหนักๆมันไม่ใช่หินนะครับ ตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่หินหินนั่นนะเขาเอาขึ้นรถก่อนแล้ว นะครับเออหินนั่นแหละมันจะเบนๆนะครับ เห็นไหมเขาเอาทองไปฝังไว้แล้วนะครับ เอาทองไปไว้แล้วนะครับจริงๆนะครับนะครับพอไปถึงวันนี้การนี่นะครับโอ้นะครับยกอะไรนะครับเอาอะเอาหินก้อนขนาดนี้มาโชว์ว่าไอ้นั่นเป็นหินจะบ้าเลยนะเห็นไหมล่ะกระเป๋าแบนๆอย่างเงี้ยกระเป๋าแบนๆเนี่ยกระเป๋าบำแบนๆถ้ามันเป็นหินมันก็โป่งเด็กนะครับแล้วหินก้อนนั้นก็ก้อนอย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละครับในนั้นทองทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมเขาซื้อเขาให้จ่ายกันเป็นทองนะครับ นะครับเขาจ่ายกันเป็นทองนะ นะครับเออนะครับเขาจ่ายกันเป็นทอง นะครับเพราะทองตัวเนี้ยมันส่งมาจากเพื่อนบ้าน นะครับทองตัวเนี้ยส่งมาจากเพื่อนบ้าน นะครับ นะทองส่งมาจากเพื่อนบ้านแล้วเอาทองตัวนี้ตอนนี้เอาไปฝังไว้แล้ว นะครับทุกวันนี้เขาพยายามจะหาทองไว้นะครับไอ้เรื่องรถเนี่ยเขาแค่เอามาล่อนะครับ เอามาล่อเอายึดแค่นี้ไปถ้าไม่มันไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้าไม่มีเลยมันเป็นไปได้ไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยนะมันผิดสังเกต นะครับเออเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเขาจะตรวจค้นบัญชีไงแล้วก็ตรวจสืบสาวเราเรื่องการฟอกเงินเนี่ยนะครับก็ซื้อรถหมดแล้วเนี่ยอยากได้รถก็เอารถไป เห็นไหมก็ดาวไว้อะนะครับอยากได้อะไรก็เอาไปนะครับตัวเงินจริงๆนะอยู่ที่ทองนะครับเห็นไหมล่ะถึงเขาจะตายไปต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยลูกของเขาเนี่ยก็จะมีทองตัวนี้ไว้อยู่นะครับในวันข้างหน้าพวกเขาวางแผนไว้แล้วนะครับ นะครับถ้าเขาไม่โดนนะครับ เมื่อก่อนนะเขาไม่คิดนะครับไม่คิดว่าจะโดนตอนนี้คิดว่าโดนแล้วเขามีทองไว้แล้วนะครับลุงเห็นในกระเป๋าของใครครับลุงนะครับนะนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับปองสาต้องไปค้นด้วยต้องไปดูข่าวนะครับข่าวทีวีสื่อใหญ่ๆนะครับเนาะนะครับไปดูข่าวนะของอ่ะอมรินทร์นะครับอมรินทร์นะครับช่องอมรินทร์นะข่าวนะครับหรือว่าไทยรัฐนะครับหรือว่าช่องแปดนะครับไปตามดูนะครับนะนะครับไปตามดูนะครับเออนะครับไปของใครของใครนะครับลุงมงคลก็อยากจะให้ไปดูข่าวเองนะครับนะฮะไปคนดูข่าวเองลุงมงคลจำไม่ได้นะครับนะลุงมงคลจำไม่ได้ของใครนะครับลุงมงคลจำไม่ได้ นะครับกระเป๋าของใครครับกระเป๋าของนะครับคนร้ายนะครับกระเป๋าของคนร้ายนะครับอ่าใช่ครับเมื่อก่อนสงสารเขาพอเขาไม่ง้อทนายถ้ามาฉันก็เลยสงสารตัวเองค่ะนะครับนั่นแหละนะครับเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนนี่นะโข เอฟ ซี เหล่านั้นก็มาเชียร์ทนายตั้มนะครับ นะครับมาเชียร์ทนายตั้มกันอย่างหนาหนาสาหัสนะครับใครเอ่ยถึงทนายตั้มนิดเดียวในทางที่เนี่ยนะครับกดยกเลิกติดตามหมดนะครับเออนะครับผลสุดท้ายก็นะครับเอ่อไปสู้อีดากดำไม่ได้นะครับไปสู้คำคารมไม่ใช่คารมของอีดากดำจำเลยเขาไม่อยากได้นะครับเพราะจำเลยรู้ว่าทนายตั้มเนี่ยรู้มากเกินไปนะครับรู้มากเกินไปแล้วก็ท่านจำเลยรู้ว่าทนายตั้มเนี่ยนะครับเออรู้ในสิ่งที่เอ่อในสิ่งที่เอ่อเขาไม่อยากให้รู้นะครับเออทนายตั้มรู้ในสิ่งที่เขาไม่อยากให้รู้ นะครับวันที่ทนายตั้มนะก็ไปครั้งล่าสุดที่ไปภูเขาเนี่ยครับนะครับที่ในภูเขาเนี่ยนะที่ตาพาไปในภูเขานะครับเออนั่นแหละ <coughs> ไปเจอกับพยานนะครับแล้วพยานคนนั้นนะครับบอกว่าคนนี้แหละเป็นคนทำเพราะเขาเห็นนะครับว่าอ่าอ่าอ่านะครับไม่ใช่เป็นพยานของตัวเองนะครับเออนะครับเขาเห็นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยท้าทายตอนหมอปลาอยู่นะครับจำเลยยังไม่กล้าพบศพตาเลยนะครับ นะครับไม่กล้าพบศพตาของพยานคนนี้เลยนะครับหนีนะครับหนีพยานคนนี้นู่นนะครับไปหาต้นคำชะโนดนู่นนะครับอ่าไม่ให้ค่าค่ะรู้รู้รู้น้าแต่มาแล้วอ่ะน่าจะปลอดภัยดีนะครับนะเอาน้าแต่ขึ้นแล้วนะครับนะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลจะขอลงก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ นะครับนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ มามากดไลค์กดติดตามกดอะไรนี่นะครับถ้าใครยังมาไม่ทันไม่ทันได้ดูก็นะครับเจอโฆษณาและอย่าข้ามนะครับเป็นการสนับสนุนถ้าใครยังไม่ได้กดนะ สมัครเป็นสมาชิกนะครับช่องนะครับสมาชิกช่องของลุงมงคลก็กดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ ราคาห้าสิบบาทก็มีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีนะครับที่จะสนับสนุนนะครับพยานยืนยันว่าเห็นเขาแน่แน่แม่นบอลนะครับใช่ครับนะนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ